ก่อนพรบ50บางโรงหนีไปที่มาตรา15วงเล็บ3คือการศึกษาสงเคราะห์หนีไปโรงเรียนการกุศลของวัดหนีไปโรงเรียนการศึกษาสงเคราะห์ ยังได้ 100% อยู่พรบก็มาเปลี่ยนอีก จากนักการเมืองที่ท่านบอกตะกี้เนี่ยตัวดีนะ ครับ ก็ไปเปลี่ยนพรบอีกกลายเป็นโรงเรียนเอกชนในระบบนอกระบบ หายไปอีกการศึกษาสงเคราะห์ไม่มี โรงเรียนที่เปิดใหม่จะหนีไปหาไอ้15วงเล็บ3เพื่อให้ได้เงินอุดหนุน 100% ก็ไม่ได้อีก นะครับ ผมจึงถามว่าสิทธิตามรัฐธรรมนูญที่ว่ามันเท่าเทียมกันมันเท่าเทียมกันตรงไหน ทำไมเด็กในโรงเรียนเอกชนสามัญที่อยู่ในที่เรียนเอกชนสามัญทำไมเขาถึงไม่มีสิทธิ์กินข้าวเหมือนกับโรงเรียนการกุศล ทำไม นะครับ ประการสุดท้ายครับ อยากถามท่านผอ.กองทุน สักหน่อยหนึ่ง ถ้าโรงเรียนไม่ส่งเงินสมทบ ท่านรู้เลยโรงเรียนไหนไม่ส่งกี่เดือนกี่เดือน ท่านรู้เลยท่านมีข้อมูลชัดเจน แต่เวลาครูผมลาออก กองทุนบอกว่าต้องไปเก็บเอกสารมานะ ทุกเดือน10 ปีย้อนหลังเพราะ10 ปีถึงลาออกได้10 ปีเดือนไหนไม่มีเอกสารเดือนนั้นไม่ได้รับเงินคืน เอาท่านไม่รู้ขึ้นมา อยู่ดีๆท่านไม่รู้ขึ้นมาว่าเราโรงเรียนมันส่งเดือนไหนขาดส่งเดือนไหนไม่รู้ขึ้นมาไอ้ตอนที่จะคืนเงินให้เขา นะครับเรื่องนี้คือเรื่องจริงครับ ผมทำงานอยู่ในโรงเรียนเอกชน10 ปีผมลาออก ต้องเก็บเอกสาร10 ปีมาให้กับกองทุนเพื่อจะได้รับเงินสมทบ 3% ของตัวเองคืนถ้าเดือนไหนไม่มีของตัวเองก็ไม่ได้สช 3% ก็ไม่ได้ แล้วนี่รัฐมาเก็บ 6% อีก ท่านเห็นไหมครับ นี่คือความรู้สึกของเอกชนที่ผมบอกว่ามันคือการถูกกลั่นแกล้ง ถ้าท่านอยากช่วยโรงเรียนเอกชนท่านช่วยเรื่องเหล่านี้ครับ ท่านทำให้สิทธิ ของเด็กไทยเท่าเทียมกันตามรัฐธรรมนูญให้เขามีสิทธิที่เท่ากันท่านจะไปแก้พรบท่านก็แก้ไป ท่านอย่ารอให้บุคคลเหล่านี้ไปเป็นนักการเมืองเป็นอะไรครับ ไม่ได้ครับสสในสภา มีคนจัดการศึกษามีคนทำการศึกษาเยอะแยะ แต่ไม่เคยได้รัฐมนตรีที่มาจากการศึกษาสักคน เพราะ มันเป็นโควต้าท่าน ไม่มีทางให้เป็นรัฐมนตรีครับ พรรคครูไทยสมมติทั้งหมดนี้เลือกเข้าไปกะว่าจะไปเป็นรัฐมนตรีศึกษา ไม่มีทางถ้าหากว่าไม่ใช่โควต้า นะอย่าให้เรารอถึงวันนั้นเลยครับขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณมากค่ะท่านคะเชิญเลยค่ะ